ด้วยความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานกปร.และศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี จึงได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนขยายผลองค์ความรู้ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติของการพัฒนาที่มีชีวิต แหล่งเรียนรู้แบบเบ็ดเสร็จที่จุดเดียว
งานหลักของโครงการพระราชดำริที่ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายเนื่องมาจากพระราชดำริได้จัดขึ้นนะครับ เติมเต็มให้กับเกษตรกรนะฮะแต่ว่าช่องทางในการเติมเต็มให้กับเกษตรกรเนี่ยเราก็ต้อง ยืมมือของนักส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งบุคคลเหล่านี้จะเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับเกษตรกรนะและเข้าถึงเกษตรกรมากนะครับ ในการ ศึกษาดูงานก็เพื่อจะขยาย ความรู้ นะแล้วก็ให้นักส่งเสริมทั้งหมดมารับทราบรูปแบบการทำงาน ที่เรามีอยู่เพื่อที่จะไปถ่ายทอดต่อสำหรับเกษตรกรในพื้นที่ครับ
ความคาดหวังครั้งนี้คือผู้ที่เข้าอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้รับ นำไปถ่ายทอดผ่านไปยังเครือข่ายที่เป็นเกษตรกร ได้เรียนรู้อย่างถูกต้องและที่สำคัญ เป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการสนองแนวพระราชดำริ และร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป